เอากินบักถั่วแน่ อย่ากินแต่ข้าวหลาย นี่นะ ฮู้จักกินแน่ผักนะ
เผ็ด บ่แซ่บ มันมีมะเขือเทศพร้อม แซ่บ
มันมีประโยชน์เด้ ซั่นก็กินป่นกบนี่ นี่ป่นกบนี่ หัดกินแน่
มันเป็นมีข่าแม่ มันมีข่า มันขิว
เอา ซั่นก็กินปลาทูนี่
มันไผมาแกะก่อนนี่ บ่กิน
โอ้ย อย่าสู่ความหลาย
ข้อยต้องกินก่อนนี่ ก็คนมาแกะ
ก็บอกให้กินผักกินหยัง
อย่าหาลูก มันยังน้อยอยู่ ก็ต้องคอยอ่อยเอา เด็กน้อย ป.2 นึง
ไผมาแกะก็บ่จัก
เออ กะอย่าลูก กะอย่า มันคนอื่นแกะก่อน มันบ่กิน เอา กินอันนี้ลูก ได้บ่
มันมันเนี่ย มันมันน่ะ
มึงเบิ่งเด็กน้อยบางประเทศหั่น เขาบ่มีฮอดข้าวกิน อย่าเด้อ
ตำถั่วไหม
ตำถั่ว กิน
เอา ป่นกบนี่ได้บ่ลูก
มักขนาดข่า มักของเขา
มันมักกินข่า